บ้านอกแตกมีลักษณะอย่างไรแล้วจะแก้ไขได้อย่างไร ในทางของฮวงจุ้ยนั้นคำว่าบ้านอกแตกเนี่ยเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกรณีด้วยกันนะ หนึ่งคือเรื่องของวิธีการในการออกแบบ บ้านอกแตกเนี่ยเราสามารถมองได้ในลักษณะของหลังคา ถ้าบ้านใครเป็นบ้านคล้ายๆบ้านแฝดนะ แล้วมีหลังคาทรงจั่วเนี่ย เป็นเหมือนรูปตัว เอ็ม นะครับ เหมือนมีหลังคาต่อกันและตรงกลางเนี่ย เป็นร่อง อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นบ้านอกแตกละ บ้านอกแตกเนี่ยก็จะส่งผลเสียนะครับ ก็คือทำให้บ้านเราเนี่ย ขาดความสามัคคี ความแตกแยก การทำกิจการต่างๆ หรือว่าโชคลาภเนี่ยก็จะถูกขัด ถูกแบ่ง ถูกแยกออกไป อันนี้คือเรื่องของการออกแบบเป็นรูปทรงภายนอกที่เรียกว่าบ้านอกแตก รูปแบบที่สองก็คือเรื่องของประตูหน้าตรงกับประตูหลัง แบบนี้เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นบ้านอกแตกเช่นเดียวกัน ซึ่งความเสียหายก็มีเช่นเดียวกันนะ เนื่องจากว่าเราถือว่าประตูหน้าเนี่ยเป็นตัวที่เราเปิดรับในส่วนของโชคลาภ ในส่วนของโอกาสต่างๆ พอโอกาสเข้ามาเร็ว แล้วมันออกไปเร็ว นะครับ โดยที่มันไม่ได้หมุนเวียน ไม่มีเวลาทันเพียงพอให้เราได้จับหยิบฉวยเอามาใช้พัฒนาตัวเองทำให้เราเจริญรุ่งเรือง แบบนี้ก็เรียกว่าเสีย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเจอในส่วนของบ้านอกแตก หรือว่ามีเหตุการณ์ประตูหน้าตรงกับประตูหลังเนี่ยเราก็ต้องทำการแก้ไข การแก้ไขที่ง่ายเนี่ยก็คือเรื่องของประตูหน้าตรงกับประตูหลัง แบบนี้เนี่ยเราใช้หลักการในการบังได้เลย ก็ดูว่าการจะนำ partition นำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ไปบัง หรือว่าจะใช้ในส่วนของโซฟาวางไว้เพื่อลดทอนความเร็ว ของโอกาสที่เข้ามาให้มันช้าลง ให้มันอยู่รอบๆตัวเรา ให้เราหยิบฉวยทัน ให้เราเก็บในส่วนของโชคลาภความรุ่งเรืองได้ทัน แบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้ไขที่ง่ายแล้วก็สามารถทำได้ ในส่วนของเรื่องหลังคา ถ้าเราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนในส่วนของหลังคาให้เป็นผืนเดียวกันได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูเรื่องของความสำคัญว่าจุดเปราะบางที่สุดในเรื่องของหลังคา เราจะต้องดูว่าห้ามมีรอยรั่วรอยร้าวต่างๆ ถ้ามีรอยรั่วรอยร้าว มีน้ำจากหลังคาหยดลงมาในพื้นที่บ้านของเรา แบบนี้ก็เรียกว่าเสียทรัพย์ เสียหายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ทำการซ่อมแซมดูแลให้ดี เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้ไขเปลี่ยนจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีผ่อนหนักเป็นเบาได้ แต่ดีที่สุดก็คือการออกแบบแล้วก็การปรับเปลี่ยนในส่วนฮวงจุ้ย ให้เป็นฮวงจุ้ยที่ดีแล้วก็ส่งเสริมตัวเราได้ เพียงเท่านี้นะครับก็จะเรียกได้ว่าเป็นฮวงจุ้ยแบบอยู่ดีมีเฮง แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ